มาดูวิธีการใช้ upper body ในการขึ้น back swing กันครับ มาดูในส่วนของการใช้ upper body กับหัวไหล่ในการขึ้น back swing กันนะครับ อยากจะมาให้ดูว่าการใช้ upper body นะครับ หรือว่าร่างกายชุดบนในการขึ้นสวิงเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยหัวไหล่จะมีส่วนน้อยมากในการที่จะใช้ควบคุมการขึ้น back swing เวลาที่เราขึ้น back swing เนี่ย หลักตัวหลักของเราเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ upper body หรือว่าชุดแผงหน้าอก หรือว่าลำตัวทั้งชุดนะครับ ขึ้นไปก่อนทั้งแท่งเพื่อที่จะให้ มีความกว้างของสวิงมากที่สุด หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นส่วนของข้อมือที่เราใช้พับขึ้นมา แล้วก็เป็นส่วนของข้อศอกนะครับที่พับ ซึ่งชุดหัวไหล่เนี่ยจะเป็นชุดที่ใช้สำหรับการเชื่อมต่อเป็นการเป็นตัวเชื่อมระหว่างแขนของเรากับลำตัวของเราเท่านั้นนะครับ อยากจะให้ลองดูนิดนะครับว่าเวลาที่เราขึ้นสวิงเนี่ยให้โฟกัสที่ตัว body นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะค่อยเป็นการพับข้อมือหรือว่า ขึ้นขึ้นไม้พับขึ้นไปนะครับทำไมถึงต้องเป็นลำตัว ในส่วนของลำตัวเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถหมุนร่างกายนะครับ หมุน body เนี่ยได้ค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่าหัวไหล่ ถ้าเปรียบเทียบสองแบบนะครับ ผมจะเปรียบเทียบแบบที่หนึ่งให้ดูก็คือการใช้ลำตัวในการหมุน เราจะได้มุมของไม้นะครับ มุมของสวิงที่ค่อนข้างจะกว้าง ถ้าเกิดเราใช้หัวไหล่นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ ในการที่เหมือนกับว่าเราเหมือนจะยกไม้ขึ้นมา เนื่องจากว่าเมื่อเราโฟกัสที่หัวไหล่จะทำให้แขนยกขึ้นมานะครับ เมื่อเราเห็นข้อแตกต่างในการใช้ upper body กับหัวไหล่ในการขึ้น back swing แล้ว เรามาดูในส่วนของ drill ที่หนึ่งกันนะครับ ว่าจะทำยังไงให้เราสามารถใช้ ตัวชุด upper body ทั้งชุดในการหมุนนะครับ แทนที่จะเป็นการใช้หัวไหล่ในการยกขึ้นมา drill ที่หนึ่งนะครับจะเป็น drill ในส่วนของการที่เราจับ grip มือซ้ายปกตินะครับ แล้วก็เอามือขวามารองไว้อีกด้านหนึ่งของไม้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราหมุน body นะครับ โดยการที่ให้คิดว่าตัว ชุด body ทั้งชุดเนี่ยครับ หมุนขึ้นไปนะครับ โดยการที่ให้ นึกว่าในส่วนของไม้เนี่ยขึ้นเป็นมุมเฉียง ขึ้นสวิงไปนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ พยายามนะครับ อย่าให้ ตัวไม้เนี่ยขึ้นแนวชันดิ่งจนเกินไป แล้วก็ไม่ให้มันแบนจนเกินไป พยายามให้มันอยู่ในส่วนของประมาณแนวมุมทะแยงเฉียงประมาณนี้ เพื่ออะไรเพื่อที่จะรักษามุมไหล่ของเราไม่ให้เกิดความแบนหรือว่าความชันจนเกินไป อันนี้มีส่วนสำคัญมากในการที่จะหาองศาของการหมุนของร่างกายของเรา ในส่วนของ drill ที่สองเราก็จับ grip มือซ้ายในลักษณะเหมือนกับจดลูกปกติ แล้วก็ให้นำมือขวามาวางไว้ที่ต้นแขนซ้าย สิ่งสำคัญคือพยายามอย่าให้ตัวแขนหลุดออกมาจากหน้าอกในลักษณะนี้นะครับ เพราะมันจะทำให้การซิงค์หรือว่าการเชื่อมโยงระหว่างชุดแขนกับตัวลำตัวเนี่ยมันหลุดออกไป อาจจะเกิดขึ้นได้ในลักษณะนี้นะครับ อย่างเช่นเวลาที่พอเราขึ้น backswing แล้ว ตัวแขนมันหลุดมันจะทำให้ แขนเนี่ยมันโยกไปโยกมา ทำให้หัวไหล่เนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ อย่างที่บอกนะครับว่า หัวไหล่เนี่ยเป็นส่วนที่เชื่อมโยงระหว่างแขนกับ มุมของตัว body นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการใช้ upper body กับหัวไหล่ในการขึ้น back swing นะครับ ถ้าเกิดมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยใดๆ สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับ